สวัสดีครับวันนี้
เฮ้ยอาร์มดิเปิดรายการน้องอาร์ม
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
เออตลอดก็เปิดดิเออกินเกียน
เปิดอะไรเหี้ยรถเยอะแยะลงไปรถชนกูตายหาเหี้ย
ไอ้นั่นมาโอเค
เนี่ยมันต้องตรงนี้มันไม่ได้
เปิดอะไรกันเนี่ย
ครับผมกับสวัสดีครับพบกับรายการ LACTO TV ไม่ได้เหี้ย
มึงไม่ต้องพูดเฮียอะไรเลยมึงก็ล่อเลยดิ
ล่อเลยอ่ะเอาจริงเหรอ
เออ เออ
ไม่ถอดดิ
อ๋อเฮียอะไรอ่ะ
ถ้าล่อเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เปิด
พูดเองนะไอ้สัตว์
รายการดิเฮีย
อ๋อ
วันนี้ไปไหนกันครับวันนี้
ดูป้ายข้างหน้าครับไปเอ้ยรถบังอยู่ให้ดูป้ายข้างหน้าก่อนป้ายข้างหน้า
ไปหมายถึงเราทำอะไรกัน
นี่ให้ดูป้ายไงจะได้รู้ว่าเราไปไหนกันอย่าเพิ่งนะรอรถบรรทุกเดี๋ยวเห็นป้าย
อ่า ซูมเข้าไปครับ
ไหนอะ
ซูมไปป้ายซ้ายมือบน
ไป อ๋อ
นี่เห็นยังสมุทรสาคร
สมุทรสาครไป
ไปไม่วันนี้มีรับกุ้งไปรับกุ้งมา
อ๋อเหรอครับ
รับกุ้งด้วย
เออ
ก็ดูแต่งตัวจะไปประมงดูอาร์มมือกีตาร์
เออทำชาวประมงคงพอใจเหมือนกัน
ไอ้นี่แต่งตัวหล่อนะมันเนี่ย
ไม่ให้เราไปไหนกันเอาจริง
วันนี้เรากำลังจะไป sound check ครับ
เหรอเรามาเล่นได้ที่ไหนมาเนี่ย
วันนี้มีพูดอย่างหล่อๆเลยวันนี้มีเล่นคอนเสิร์ต
เด็ดเดอร์
ใช่ดูหล่อไหม
หล่อมาก
จริงๆแล้วหล่อมากเลย เราต้องไปเล่นคอนเสิร์ตให้กับพี่หนู
หนูคลองเตย
ชื่อเก่าเขาชื่อพี่หนูแต่ถ้าคนในวงการเรียกว่ามิกกี้
อ๋อเหรอ
นี่ใช่
อ๋อ
รู้จัก
เพลงอะไรร้องเพลงอะไร
มิกกี้อ๋อมิกกี้เมาส์อ่ะหนู
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไร
พี่มิกกี้ก็ คิดไม่ทันเลย
เพลงอะไรเพลงอะไร
อะไรอะไรอ่ะ
เพลงอะไรนั่นไงเพลง
ครึ่งใจ
อ๋อเออ
ร้องไงนะครึ่งใจ
เสียจุยเสียจุย
เพลงนั้นนะครับเพลงนั้นนะ
เสียใจ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราต้องไป sound check กันแต่ดูสภาพรถแล้วน่าจะ ไปไม่ทัน
นะ ฐาน
ต่อทันครับ
เขายังตั้งเครื่องไม่เสร็จเลยครับ
น่าจะตั้งยากเลยเครื่อง
เอ้ยครับเดี๋ยวผมเราพาไปดูที่ตั้งเครื่องดีกว่าครับ
โทรไม่ได้เรากำลังจะเลี้ยวไปสมุทรสาคร
เหรอครับไม่ไปครับนะโอ้ย
ลงไปนู่นสิ
เ
บางบอนบางบอน
จังหวัดสากร
ป็ นพื้นที่ที่ฮอตมากชั่วโมงนี้
ตอนนี้ฮิตมากครับ
ใช่เพราะว่าช่วงที่เราถ่ายรายการนี้ตอนนี้คือสมุทรสาครฮิตมากครับ
อ๋อ เราแค่เข้าไปในพื้นที่
ดังระดับประเทศตอนนี้
ตอนนี้แค่เข้าไปในแบบเขตพื้นที่เขาก็ติดแล้ว
ใช่
ติดโควิด
ติดรถติดเนี่ย
อ๋อครับโอเค
พอก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปรอเราไปดูหน้างานก่อนดีกว่าจะ
ติดก็คงติดทุกที่
อ๋อครับอ๋อครับ
เกิดอะไรขึ้น
โอเคไป
เนี่ยเอ้ย619มาลงเครื่องเราอะ
เราถึงแล้วเหรอ
เออว่ะ
เนี่ย619
เอ้ยไม่ใช่
619
นี่คือกระโดดลงของลงเครื่อง
อ่ะ 619ป่ะล่ะ 619ไปหาที่จอดรถเอาที่จอดรถตรงนู้นเนาะ
อ่ะเราถึงแล้ว นี่คือ
เฮ้ย
ร้านที่เราจะเล่นวันนี้ครับนี่
เราเอาของลงก่อนไหม หรือว่าถือค่อยๆถือข้ามมา
ค่อยๆถือไปก็ได้แหมคนเราของลงไม่เสร็จเลย
คนเรา
เออ
ทำไมมึงต้องใช้คำว่าคนเราด้วยวะ
เออเป็นคนลาวป่ะ
บิ๊กทีต้นไม้
นี่ไงเราแจ็คกี้จอดนี่ แต่รองเท้าอยู่ข้างบนเลย
ทำไมรองเท้าอยู่บนนั้นน่ะ
ลืมเปล่าวะ
ตาก
อ๋อเพิ่งซักมาเปล่า
ตาก
ใช่ใช่เราถึงแล้วตอนนี้เราถึงแล้วครับ
วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้ากันนะครับ
ไม่ใช่
โอ้ยเฮียก็เคิร์มไงมุกเคิร์มเฮียไม่รู้
ไม่ใช่ไงแล้วล่อแล้วโอ้
เหี้ยร้านอยู่หน้าหมู่บ้านเลยเนาะ
นั่นแหละที่มาเที่ยวกัน
เนี่ยคนในหมู่บ้านมาเที่ยว
ใช่วันนี้เรารออะไรอยู่ครับเนี่ย
นี่ไงกูรอคนถามกูรอมึงถามอยู่แล้วกูพูดไปเลยเดี๋ยวก็ไม่ได้ต้องรอคนถาม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่พูดไปเลยเดี๋ยวมันดูไม่ดี
โอ้มึงรอมา20 วิแล้วไม่พูดอะไรสักอย่างเลย
ก็ดูสิครับ ดูหันไปด้านข้างครับ เดี๋ยวเราเช็คระบบอยู่
ใช่ครับ
รอพี่เขาโหลดก่อนเพราะว่าก็จะคอมช้าโหลดนานมากเลยตอนนี้
ไม่ใช่ครับ
อ๋อโหลดเครื่องอยู่ครับรอโหลดเครื่อง
อ๋อ
แล้วก็รอ sound check ครับตอนนี้เราอยู่ที่
นี่เรา
ไปร้านอยู่ข้างหลังคุณนะ
ผมถ่ายไปแล้วครับ
นั่นนะครับ
โอเคครับ
เงินล้านนา
ผมตอนนี้ผมลุ้นอย่างหนึ่งตอนนี้
เฮือนร้าน
จะมี
รถ
stand โน้ตผมไหมครับเนี่ย
stand โน้ตมีอยู่แต่ต้องขอ
เหรอ
นั่นคือเต็มรถเลยมีนั่น
จริงไหมเนี่ย
ยิ่งมีไปในแหลกนะ แอบดูมาแล้ว
ขอสัก18อันได้ไหมครับ เพราะว่าจะ อยากวางแบบนี้ไง ใบละเนี่ยใบละ stand
กูว่านะ มึงไม่ต้องถ่ายกูหรอกมึงถ่ายมึงก็คุยมันง่ายกว่าอีก
เออคุณคุยหน่อยก็ได้
ได้ก็คือ รออุปกรณ์อยู่
อืมอ๋อแล้ว
stand โน้ตที่คุณบอกเนี่ยสำคัญมากสำหรับคืนนี้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเพลงเพิ่งแกะมา
ไอ้เพิ่งแกะเลยเราไม่คุ้นเลยครับปัญหาใช่
ใช่ ต้องเขาเรียกว่าต้องดูโพยต้องดูโพย
ล้างสมองก็ไม่ได้ครับ
ใช่ต้องดูโพย
เพราะว่าเดี๋ยวล้างสมองไปปุ๊บ กลับไปเล่นงานปกติเราก็อาจจะลืมได้หมดเหมือนกันครับ
ล้างหูกันไปช่วงนีู้
ด พี่แจ็คกี้กันพี่แจ็คกี้กำลังตั้งกออย่างขมักเขม้นอยู่
คากาเมนครับ
ครับผม
ถ้าส่งไว้พี่อาร์จะหมันนะอย่างเงี้ย
ไม่
พี่อาร์อยากทำ
ไม่
พี่อาร์ต้องรื้อระบบพักเลย
ไม่ลื้อดิทำเพี้ยเลย
จริงๆอะแกอยากมาด้วยซ้ำ
ก็ใช่ไงก็บอกอยากมา
ขยะเลย
ถ้าแกมาพี่หนุ่ยก็ต้อง
มาทำไม
มาทั้งร้านเลยอย่างเงี้ย
เออปิดร้านเนาะ
Wherever you go, whatever you do,
ตอนนี้เราก็
เตรียมตัวอยู่
เตรียมตัวอยู่ใน
ในห้องพัก
ใช่ใช่
ครับผม สักครู่เดียวเดี๋ยว ออกไปเล่นเป็น พี่เกตร้องก่อน
อ๋อเกตร้องก่อนสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ให้พี่เกตร้องก่อนแล้วเดี๋ยว
แล้วพักแป๊บหนึ่ง
พี่มิกเขาต่อ
อ๋อก็ต่อเราต้อง backup ให้เขา
ใช่
เออ นั่นแหละเดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราก็ standby ก่อนนี่ตอนนี้ก็น่าจะ คือตามกำหนดการก็คือเล่น สองทุ่มครึ่ง
ครับผม
มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง
ตามตาราง ตามตาราง
ใช่เฮ้ยใช่เวลามาชั่วโมงครึ่งที่เราต้องนั่งอยู่อย่างนี้
ครับก็ warm มือไป
เราน่าจะเหมือนแพนด้าตอนเนี้ย
ใช่เพราะเราต้องแทะมา ที่นี่บ้าหรือเปล่า อ่ะคุณอยากพูดคุณก็พูดดิ อ๋อให้ผมแทะใช่ไหมครับ
เฮ้ย ไปดึงมาได้ไง
เฮ้ยคุณเก็บไว้เถอะอ๋อคุณเล่นอะไรเนี่ยผมคุณจริงจังอยู่
อ๋อมันดึงได้
มันถอดได้ถอดแล้ว
อันนี้คือกีตาร์ Slash สแลชครับเนี่ย
ใช่ถ้าอันนี้คือ
ทองติดท็อป
slash ใช่ไหม
สแลชโกท็อป
ทำไม
ฝั่งนี้อยู่ slash ปุ๊บพอมาฝั่งนี้ปุ๊บสล็อตเลยครับ
สไลด์ อ๋อเออเอาไม่ได้ว่ะ พลาดครับผม
ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย
ถอดเถอะเดี๋ยวเจอกันสักครู่เดียว
มุกไม่ค่อยได้
พอการไม่ได้ตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ ครับ
Oceans apart, day after day, I slowly go insane. I hear you once on the right, but it's no use of your pain. I see you next to never. How can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here where you say. Whatever you say, or how my heart stay, I will be right here where you say.
ตีไม่ได้พี่
I try to forget all the time, but it don't last somehow. I hear the laughter, I kiss the tear, but they can't get over you now. Oh, can you see, baby? You got me going crazy.
เอา
ไม่ต้องพูด
เอา
อะไร
เราเล่นเสร็จแล้วครับตอนนี้เรามาแวะเซเว่น
ใช่ครับ สนุกสนาน
ได้ครับ
เหมือนเดิม
มังไม่ยินเลยครับเนี่ย
อะไรไม่ได้ยินออกจะลั่น
เออไม่ใช่ดิเราเล่นเขาอะ
เออใช่ก็ออกจะลั่นไงซาวลั่น
เออพูดปิดเลยเฮียมึงเล่นอะไรเนี่ย
ก็มีความสุขดีครับได้เล่นกับพี่มิกกี้
รอแล้วครับได้แบบมีความสุขครับ
รู้สึกว่า แกเป็นตำนานอะ
อืม
เห็นไหมล่ะใครก็อยากแบบ
ใครอยากเข้าหาแก
ไม่ใช่ใครก็อยากเล่นนะแกมันเป็นประสบการณ์ที่ดีไงที่ได้แบบ
โอ้ โห ก็
แค่ไปร่วมเล่นกับแกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อืม นี่ถ้าเกิดพี่มิกกี้ดูอยู่นะ อย่าลืมเรียกไอ้เกต นะพี่นะ ไอ้เกตไม่อยู่พี่ก็เรียกเขาตลอดนะพี่นะ
เออ
เออ
เดี๋ยวต้องส่งไปให้เขาดูเขาเสร็จ
ใช่ พี่หนูขำตลอดเลยพี่หนูเราเนี่ย
เอออ่ะแล้วไงต่อครับตอนนี้
ไม่ไงก็ มันจบแล้วคอนเสิร์ตจบแล้วเป็นคอนเสิร์ตที่
อ๋อ
ใช้ เดซิเบลลั่นที่สุดในประเทศไทยเลยรู้สึก
อ๋อคือเปิดดังมาก
โอ้โห แน่นอะแน่นตึ๊บ
อ๋อซาวแน่นตึบ
ถามคนอื่นบ้างสิถามแต่กูเขาไม่อยากฟังแต่กูหรอก
อ๋ออืมอ๋อมีควันกันอย่างนี้ผมไม่อยากถ่ายอะ แล้วเด็กก็จะไปเรียนแบบกัน
เด็กเด็กเด็กสมัยได้แยกแยะเป็น
นั่นเหรอครับ
มึงเร็วขนาดไหนเด็กเขาไม่ทำตามหรอกบอกตรง
อ๋อครับ
เด็กฉลาดพวกมึงเยอะ
ไม่ใช่แต่ว่าคุณน่ะปิดคลิปแล้วเนี่ยคุณยังไงเนี่ย
เขาปิดแล้วไงก็พอแล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะจะเอาอะไรจากกู
อ๋อ โอเค
เออ
เห็นนะคุณโมโหผมอ่ะ
พอแล้ว